ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วสุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ใจร้อนนะวัยรุ่นเนี่ย
อืม
นะ
รออีกสัก2 วันไม่ได้เหรอ
อ่า
<laughs> แ
แต่มัน
รอ
ต่บอกได้อย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นจริงแล้วนะแต่ดูจากการเปลี่ยนถ่ายของราคาหุ้นกับตัวหุ้น
อ่า
มันมีสัญญาณแปลกๆมันมีสัญญาณแปลกๆคือ
ดีหรือไม่ดี
ดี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 
ดี
อาการดีขึ้นอาการดีขึ้น เพราะนั้นมันสายสัญญาณมันเป็นสายสัญญาณที่ดีขึ้น นะแต่ยังไม่แข็งแรงแค่นั้นเองเพราะว่าปริมาณการซื้อขายไม่มา เข้าใจว่าแต่มันเป็นเรื่องที่ เนื่องจากหาเหตุผลทาง fundamental ก่อน <laughs> หาเหตุผลทาง fundamental คือเนื่องจากมันลงมาลึกมั้ง
อืม
นะแต่วันนี้เนี่ยผมเห็นอันหนึ่งที่ปริยาที่แปลกอย่างนึงคือเดลต้าเนี่ยตั้งแต่เช้ายันบ่ายนะ
อืม
เช้าเนี่ยกระชากขึ้นไปเสร็จตบลง บ่ายนี้กระชากกลับขึ้นมาเหมือน เอ้ยเธออย่าเพิ่งไปฉันเก็บของไม่ครบเฮ้ยเธออย่าลงฉันยังอยากจะได้เธออยู่
อ่า
เลยทำเป็นบวกได้ นะ BDMS เนี่ยถ้าใครตาม BDMS เนี่ยเห็นระดับราคาที่27 บาทเนี่ยถามว่าหลุดได้ไหมตามปัจจัยพื้นฐาน Intrinsic Value เนี่ยสามารถลงได้ถึง25 บาทนะเพราะ earning per share เนี่ยเขาอ่อนตัวแต่27
ครับ
บาทแข็งแรงมาก
อืม
อืม
แล้วก็สามารถที่จะยืนขึ้นมาระดับ28 บาทได้ ถ้าเล่นแค่เราเล่นแค่เอ้ยเอากำไรก็30 บาทขายละ แต่อยากบอกอย่างหนึ่งก็คือเฮ้ยหุ้นตัวนี้แปลกไง ลงลึกได้นะแต่ไม่ยอมลง
อ่
อ
อืม
ื
า
ม
หุ้น CPO
เออ
แต่ร้องกันเลยนะร้องกันเลยนะหุ้น CPO เนี่ยยืนราคานี้63 บาทถ้าคุณไปดู CPO ระดับรายอาทิตย์เนี่ยยืนอยู่ราคาเนี้ย
ครับ
แต่ไม่ยอมลง61 บาทเลยนะ
อืม
อ่า
ไม่
อืม
อ่าอ่า
ยอมอ่อนไปหาเลยนะ
ครับ
อืม
พอ63แต่อีกอันหนึ่งก็น่าสนใจอันหนึ่งคือแต่ก็ไม่ขึ้นนะ65 บาทก็ไม่ขึ้นเล่นออกด้านข้าง
อ่าทำไมล่ะ
อ่า
พี่เทพ ราคาพี่เทพเนี่ยผมคิดว่าการแกว่งของพี่เทพเนี่ยเป็นการแกว่งที่ระดับราคา155ขึ้นไปได้
ครับ
นะครับ สิ่งที่ยังน่าพิศวงอย่างหนึ่งก็คือหุ้นไฟฟ้าทั้งหมด EA กราฟ นะแล้วก็ตัว อะไรนะ GPSC นะในกลุ่มของไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยเอ๊ะเป็นหรือว่าก้าวไกลมาว่าไฟฟ้าเลยไม่ขึ้นนะ
อ่ะ
นะอ่า
ไง
แล้วไม่ยอมขึ้นด้วยนะ
อืม
ไม่ยอมขึ้นด้วยนะ นั้นถามว่าน่ากลัวไหมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแม้ว่า
เออ
แม้ว่า สัญญาณนี้มาแล้วยังไม่แน่ใจแต่ผมบอกว่าหยุดการขายก่อนเลย ถือ อีก2วันถือลองดูไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้แต่ขอให้ถือ
อ่า
เพราะดูสัญญาณอาการแล้วเนี่ยแม้ว่าปริมาณการซื้อขายไม่มากผมเข้าใจนะปริมาณการซื้อขายไม่มากเนี่ยนะแต่ก็ผมมองว่ามันน่าสนใจสำหรับการที่สามารถยืนได้ระดับ วันนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็เอาแบงค์ขึ้น
ครับ
กล่าวอ้างได้ว่าผลการงานจะออกก็เลยเอาแบงค์ขึ้นแล้วกันนะฮะแล้วปริมาณการซื้อขายในกลุ่มแบงค์ไม่ว่าจะเป็นในตัวของ
อืม
K-Bank ในตัวของไทยพาณิชย์ในตัว KTB โอ้ดูกลับเข้ามามีลักษณะซื้อผมว่าใน K-Bank เองเนี่ยที่ระดับราคา129 บาท130 บาทเนี่ยน่าสนใจนะโอกาสจะลงไปถึง125
ครับ
บาทผมว่ายากกันในขณะที่ไทยพาณิชย์น่ากลัว ระดับราคาเนี่ยใกล้แตะระดับราคา110 บาทมากที่สุด115 บาทนะฮะเพื่อนนักลงทุนฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้าจะโหนขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องซื้อละรอขายอย่างเดียวแต่กรุงไทยเนี่ย29
อืม
บาท 30ก็เป็นราคาไฮอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะแต่ก็ถือนะเพราะนั้นหุ้น3ตัวถือทาง ASL เนี่ยให้ซื้อแบงก์เทพนะอาจจะเป็นเพราะว่าแบงก์เทพไม่ไปไหนเลยนะให้ซื้อแบงก์เทพไป ที่ระดับราคา155 บาทเนี่ยน่าสนใจนะและราคาเป้าหมายเนี่ย160
อืม
ถึง165 บาท น่าสนใจในตัวของ ตัวแบงก์เทพแล้วก็อย่างที่กราบเรียนว่า CPO เนี่ยนะเป็นการแกว่งแคบแต่ภาพโดยรวมเนี่ย ถ้าเรากระซิบบอกกัน ไม่ออกสื่อน่าสนใจนะ
ครับ อ่า
มีอะไรแปลกๆนะ
อ่าพี่สุเชษฐ์ถามนิดนึงได้ไหมครับ
แต่อย่าเชื่อเยอะ
วันนี้
<laughs> ว่าไปท่าน
วันนี้กราฟกับแอดวานซ์ลงมีความหมายอะไรไหม
อย่าไปเอาเฉพาะเจาะจงสิ
โอ้
อ๋อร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 อ
อ่า
เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไฟฟ้าลงไงผม
ไฟแล้ว
อ๋อโอเค
เอาไม่
อืม
โอเค
เอา อย่าไปเฉพาะเจาะจงก็เจาะจงมากเดี๋ยวจะคิดผิดไปอีกด้านหนึ่ง
โอเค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 
เราเอากลางๆไว้หน่อย
เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับฝากเตือนยังคงฝากเตือนนะครับ leasing ถ้าท่านไปดูกราฟ leasing ทุกตัวนะฮะ leasing ทุกตัวเลยนะกับ personal loan ด้วยนะพวก KTC พวก
ครับ
EON อะไรพวกเนี้ย
อืม
ท่านต้องทำใจหน่อยนะท่านอย่าเพิ่งซื้อเพิ่มขอให้เปลี่ยนไปลงทุนในกลุ่มอื่นก่อนนะครับในกลุ่ม
อืม
อืม
นี้เนี่ยดูสัญญาณไม่ดีจริงๆนะฮะ
ครับ ครับครับ
อาจเกิดขึ้นจาก EON ที่ออกผลการงานมาแล้วไม่ดีมันอาจจะเป็นตัวแทน
ใช่ครับ กำไรลดลงฮะอืม
นะฮะระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะแต่ภาพโดยรวม แม้ว่าปริมาณการซื้อขายไม่ถึง 30,000 แต่ใจชื้นขึ้นฮะเพราะหุ้นเนี่ยในตัวหลักเนี่ยสามารถยืนได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคิดว่า recommendation ผมอาจจะผิดนะแต่ผมขอถือ ไม่ขอขายซื้อเพิ่มหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ท่านแต่ในความคิดผมเนี่ยขายนี่มันหมดเวลาไปแล้ว
อืม
อืม
ครับ
อืม
ถ้า 2-3 วันนี้ขยับอย่างนี้และขยับโดยความไม่แน่ใจเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องวัดดวง
อ่า
ว่า13จะเป็นไปตามที่เราคิดหรือเปล่า
ครับ
โอเคครับ
อืมอ่านะครับ
คงไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้น
โอเคครับสวัสดี
ครับ
ซื้อถือครับโอเคครับ
อ่าสวัสดี
โอเคครับ
อ๋อสวัสดี
ครับพี่
จ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับซื้อถือ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ
ผม
ซื้อถือ
เคครับ